มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ มาจากป่าลึกของปาปัวนิวกินี เรื่องของสิ่งมีชีวิตที่ราวกับหลุดมาจากยุคดึกดำบรรพ์ที่ไม่เพียงแค่รอดชีวิตมาถึงปัจจุบัน แต่ยังคงออกล่าเหยื่ออยู่ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกตำนานอันน่าสะพรึงกลัวของสิ่งที่เรียกว่าโรเพนกันครับ เรื่องราวที่น่าตกใจที่สุดเรื่องหนึ่งเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับ ที่ปาปัวนิวกินี ในเย็นวันหนึ่งที่ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบสุข ชายคนหนึ่งกำลังทำสวนของเขาอยู่ตามปกติ แล้วจู่ๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า มีสัตว์ยักษ์ตัวหนึ่งโฉบลงมาจากฟ้า ใช้กรงเล็บขนาดใหญ่ของมัน คว้าตัวเขาบินขึ้นไปสูงถึง สิบสอง เมตร ก่อนจะปล่อยร่างของเขาทิ้งลงมากระแทกพื้นอย่างแรง แต่เรื่องที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ท่ามกลางสายตาของชาวบ้าน สัตว์ตัวนั้นไม่ได้บินหนีไปไหน แต่มันร่อนกลับลงมา แล้วก็เริ่มกินร่างของผู้เคราะห์ร้าย เหตุการณ์นี้ตอกย้ำความเชื่อที่ว่า มันคือนักล่ามนุษย์ เรื่องที่เล่ามาเนี่ยเป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ เรื่องราว ที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นตำนานของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่คนท้องถิ่นเรียกกันว่าโรเพนหรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่าเทอโรซอร์เรืองแสง แล้วเจ้าโรเพนที่ว่านี่มันคืออะไรกันแน่ ตามคำบอกเล่ามันคือชื่อเรียกของสัตว์ที่ดูคล้ายเทอโรซอร์มาก ๆ ครับ ชอบออกล่าตอนกลางคืน เชื่อกันว่าอาศัยอยู่แถวแถวหมู่เกาะของปาปัวนิวกินี แล้วก็มีคนเห็นมานานหลายสิบปีแล้วด้วย ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่ตำนานพื้นบ้านนะครับ เพราะมีบันทึกจากคนนอกพื้นที่ด้วย อย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ สมัยสงครามโลกครั้งที่ สอง นักบินอเมริกันที่ชื่อดเวน ฮอดคินสัน ก็รายงานว่าเขาเห็นสัตว์ประหลาดบินได้ที่เขามั่นใจมากๆว่ามันคือเทโรซอร์ โอเค ทีนี้เรามาลองรวบรวมข้อมูลจากคำให้การต่างๆ กันดีกว่า ว่าภาพของโรเฟนที่คนส่วนใหญ่เห็นเนี่ย มันมีลักษณะเป็นยังไงกันแน่ ถ้าสรุปข้อมูลออกมาเป็นแฟ้มประวัติก็จะได้ประมาณนี้ครับ รูปร่างเหมือนเทโรซอร์เป๊ะๆเลย ผิวเป็นหนังไม่มีขน ปีกกว้างมากๆครับ ประมาณ เจ็ด เมตร มีหงอนบนหัว ฟันแหลมคม เป็นนักล่ากลางคืน แต่คุณสมบัติที่พีคที่สุดที่ทำให้มันแตกต่างจากสัตว์อื่นเลยก็คือ มันเรืองแสงได้ครับ เป็นแสงสีเขียวแกมน้ำเงิน เอาละครับ พอฟังแบบนี้แล้วหลายคนคงจะรู้สึกว่า โห มันจะไปจริงได้ยังไง เทโรซอร์ยักษ์กินคนไม่พอยังเรืองแสงได้อีกเนี่ยนะ ซึ่งแน่นอนครับ ฝั่งวิทยาศาสตร์เขาก็มีคำอธิบายที่เป็นไปได้สำหรับเรื่องนี้เหมือนกัน มุมมองแรกเลยคือ อาจจะเห็นผิดหรือเปล่า อย่างปีกหนังใหญ่ ๆ ที่ว่าเนี่ย ก็อาจจะเป็นค้างคาวผลไม้ยักษ์ก็ได้ ซึ่งบางชนิดตัวใหญ่มากจริง ๆ หรือเงาที่เห็นตอนกลางคืน ก็อาจจะเป็นนกฟริเกตที่ปีกกว้างตั้ง สอง เมตรทำให้มองผิดได้ง่าย ๆ แถมในอินโดนีเซียที่อยู่ใกล้ ๆ กันก็มีตำนานอาฮู ที่เป็นสัตว์ประหลาดค้างคาวคล้าย ๆ กันอีกด้วย แต่หมัดเด็ดที่สุดของฝั่งวิทยาศาสตร์ที่ตอนนั้นหลายคนคิดว่าน่าจะปิดคดีนี้ได้เลย ก็คือประเด็นเรื่องการเรืองแสงนี่แหละครับ หลักการมันง่ายมาก คือตามหลักชีววิทยาแล้วไม่มีสัตว์มีกระดูกสันหลังบนบกชนิดไหนที่เรืองแสงได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นสัตว์เลื้อยคลานเรืองแสงจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย เรื่องมันน่าจะจบแค่นั้นใช่ไหมครับ เป็นแค่ตำนาน เรื่องเข้าใจผิดที่ขัดกับหลักวิทยาศาสตร์ แต่มันยังไม่จบครับ เพราะหลังจากนั้นนักสำรวจก็เริ่มเจอหลักฐานบางอย่าง ที่มันอธิบายไม่ได้ และทำให้เรื่องนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีก อย่างแรกเลย ย้อนกลับไปไกลมากครับ ในแผนที่โบราณตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า มีการวาดรูปสัตว์มีปีกลงไปใกล้ๆกับหมู่เกาะแห่งนี้ พร้อมกับเขียนคำเตือนให้ระวังภัยด้วย ซึ่งก็พอจะบอกได้ว่าตำนานนี้อาจจะมีมานานหลายร้อยปีแล้ว พอข้ามมาที่ยุคปัจจุบัน หลักฐานก็เริ่มชัดขึ้นครับ ปี สองพันหก มีทีมสำรวจถ่ายภาพกลุ่มแสงประหลาดได้ในป่า พอเอามาวิเคราะห์ก็พบว่ามันไม่ใช่แสงไฟ แต่เป็นวัตถุที่ส่องสว่างได้ด้วยตัวเอง แล้วต่อมาในปี สองพันสิบห้า ก็มีอีกทีมที่ถ่ายวิดีโอแสงปริศนาลักษณะคล้ายๆกันได้อีก ภาพพวกนี้มันก็ยิ่งตอกย้ำคำถามเดิมเลยครับ ว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยนะ จะเรืองแสงได้ยังไง ในเมื่อวิทยาศาสตร์เคยฟันธงไปแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ เรื่องนี้ดูเหมือนจะมาถึงทางตัน จนกระทั่งทุกอย่างเปลี่ยนไปครับ คำตอบที่พลิกทุกอย่างมันไม่ได้มาจากนักสำรวจสัตว์ลึกลับนะครับ แต่มาจากห้องแลบของนักวิทยาศาสตร์เองเลย แล้วก็เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองครับ ปี สองพันสิบเก้า นักวิทยาศาสตร์ไปเจอว่ากระรอกบินมันเรืองแสงสีชมพูได้ พอปี สองพันยี่สิบ ก็เจออีกว่าสัตว์ในออสเตรเลียอย่าง Tasmanian Devil ก็เรืองแสงได้เหมือนกัน แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆคืออะไรทราบไหมครับ การค้นพบเหล่านี้เกิดขึ้นที่ออสเตรเลีย ซึ่งถ้าเราดูแผนที่กันดีๆ จะเห็นว่ามันอยู่ติดกับปาปัวนิวกินีเลย ต้องย้ำก่อนนะครับว่า การค้นพบใหม่นี้ไม่ได้พิสูจน์ว่าโรเพนมีอยู่จริง แต่ที่แน่ ๆ คือ มันได้ทลายข้อโต้แย้งทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแกร่งที่สุดลงไปเรียบร้อยแล้ว และยังเชื่อมโยงตำนานนี้เข้ากับหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการบัมพชีววิทยาด้วย เราทุกคนรู้ดีว่าไดโนเสาร์ส่วนใหญ่สูญพันธุ์ไป แต่ทายาทของมันอย่างนกกลับรอดมาได้ คำถามใหญ่ที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงหาคำตอบกันอยู่ก็คือ แล้วทำไมเทโรซอร์ สัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่เป็นญาติของมัน ถึงได้หายไปจนหมดสิ้น ไม่เหลือรอดเลยแม้แต่สายพันธุ์เดียว บางคนอาจจะบอกว่า อ๋อ เพราะมันตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่า แต่ทฤษฎีนั้นก็ใช้ไม่ได้ผลครับ เพราะจริง ๆ แล้วเทโรซอร์หลายชนิดตัวเล็กนิดเดียวเอง ขนาดเท่าๆกับนกกระจอกเท่านั้นเอง นี่คือจุดที่ผู้ที่เชื่อในเรื่องโรเพนเสนอคำตอบที่น่าสนใจขึ้นมาครับ พวกเขาบอกว่ามันจะสมเหตุสมผลกว่าไหม ถ้าจะคิดว่าพวกมันไม่ได้สูญพันธุ์ไปทั้งหมด แต่อาจจะมีบางส่วนที่รอดชีวิตอยู่ในพื้นที่ห่างไกลมากๆ ที่มนุษย์ยังเข้าไม่ถึง อย่างป่าดิบชื้นในปาปูนิวกินีนี่แหละ และนี่ก็ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าโบราณนะครับ เพราะแม้แต่ในยุค สองพันยี่สิบ ก็ยังคงมีรายงานการพบเห็นสิ่งมีชีวิตลักษณะนี้จากทั่วโลกเลย ตั้งแต่ในสหรัฐอเมริกาไปจนถึงที่อื่นๆ โดยพยานที่เชื่อมั่นในสิ่งที่ตาตัวเองเห็น สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันดูครับ ในโลกที่พื้นที่ป่าดิบชื้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังคงเป็นปริศนาที่มนุษย์เรายังไม่เคยเข้าไปสำรวจเลยเนี่ย จะมีสิ่งมีชีวิตยุคโบราณสายพันธุ์ไหนอีกบ้างที่อาจจะยังคงซ่อนตัวอย่างเงียบๆ โดยที่วิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึง